สวัสดีครับ นี่ก็มาดูรถนี่ครับ มีอาการขับไปนะครับ ลมหายนะครับ เกิดจากอะไรบ้างครับ อันนี้เป็นรถรุ่นเก่าๆนะครับ สมัยโบราณนะครับ เนี่ยครับ อาการนี้ครับ ซึ่งเวลาที่เราปั๊มลมนะครับ ลมขึ้นไปฮอด 8 โลนะครับ เวลาเราขับไปนะครับ ก็ลมก็กลับกลับกลับมานะครับ ต้องมีที่รั่วนะครับ ก็เลยทำการตรวจเช็คนะครับ เนี่ย อันนี้เป็นระบบรถเก่าๆนะครับ นี่นะครับ ระบบไฟหน้าปัดก็ยังใช้งานได้นะครับ ต่อไปเราจะพาไปดูว่าตรงไหนที่มันเสียนะครับ ก็ทำการจะเปลี่ยนหรือว่าซ่อมดูมันไม่ได้ก็เราก็ทำการเปลี่ยนนะครับ ก็มาดูด้วยกันสำหรับคลิปนี้นะครับ ซึ่งอาการรั่วนะครับเกิดจากตรงนี้นะครับ โอ้โห อันนี้ลำบากมากนะครับ ฝนตกนะครับ เมื่อคืนนี้นะครับ นี่ครับ อันนี้ก็ทำการถอดนะครับ เกิดจากเต้าตดนะครับ เนี่ย เป็นแบบนี้ครับ ซึ่งไม่ถึงมันเก็บลมอาจจะไม่อยู่นะครับ ถึกซีลรั่วหรือว่าซีลจอยหรือว่ากระบอกจอยนะครับ ก็เลยทำให้ลมกั้นอาจจะไม่อยู่นะครับ ทำการรั่วอยู่ตลอดเวลานะครับ ก็ทำการแกะถอดดู ก็เปลี่ยนซีลใส่ไปแล้วนะครับ ก็ใช้ไม่ได้นะครับ ลมก็ยังรั่วอีกนะครับ ก็เลยทำการสั่งเปลี่ยนใหม่นะครับ ก็ยังสั่งซื้อมานะครับ ต่อไปถ้าสั่งซื้อเสร็จแล้วก็ทำการใส่ลองเทสแล้วก็ถ่ายคลิปให้ทุกคนดูว่าหายไหมครับ แต่ว่าการนี้ก็มีแต่แก้ไขอยู่ตรงนี้นะครับ สายอัดเวลาถอดก็ให้เราจำด้วยครับ อันนี้สายออกนะครับ อันนี้เป็นสายเข้าที่ลมเอามาแช่ไว้นะครับ อันนี้สายที่ต่อไปในเบรกนี่ครับ เนี่ยกระบอกเบรกครับ คลิปนี้แอดไม่มีอะไรมากครับ ก็เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับสำหรับคนที่มารับชมนะครับ อย่าพลาดคลิปต่อๆ ไปนะครับ ขอบคุณครับ